My story 僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていた。
เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเนื้อเรื่องแฟนเมดของ My Hero Academia กันนะครับเนื้อเรื่องแฟนเมดเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องที่แฟนๆ My Hero แต่งกันขึ้นมาเองนะครับไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องจากอาจารย์โฮริโคชินะก็รับชมเพื่อความสนุกแล้วก็ความมันเท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลต่อเนื้อเรื่องหลักแต่อย่างใดและเนื้อเรื่องที่เราจะหยิบขึ้นมาทำกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเดกุนะครับถ้าเกิดว่าเดกุเนี่ยถูกออไม้ปฏิเสธไปในวันนั้นและเข้าสู่ด้านมืดเรื่องราวนะครับมันจะเป็นยังไงและถ้าเกิดใครนะครับสนใจอยากลองเข้าไปอ่านเองก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่เพจ Demongem ขีดมณีทวินคุณ Demongem เนี่ยก็จะเป็นผู้แต่งนะครับส่วนคนวาดภาพเนี่ยก็จะเป็น G.IX ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่เพจได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะโอเคและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็เข้าไปดูเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดเรื่องราวเนี่ยมันถูกกับตาลปัตรไปเดกุเข้าสู่ด้านมืดเรื่องราวนะครับมันจะเป็นยังไงก็เข้าไปรับชมรับฟังกันเลยครับเรื่องราวเนี่ยก็จะเปิดมาที่ฉากในตำนานนะครับก็จะเป็นฉากที่เดกุได้มาสารภาพกับออไมว่าเขาเนี่ยจะสามารถเป็นฮีโร่ได้ไหมซึ่งความจริงที่เดกุเขาได้รับในวันนั้นนะครับก็คือออไมเนี่ยเขาได้บอกกับเดกุว่าคนที่ไร้อัตลักษณ์น่ะการเป็นฮีโร่มันอันตรายเกินไปเพราะฉะนั้นตัดใจซะเถอะและคำพูดคำพูดนั้นของออไมนะครับมันก็ได้ทำการบดขยี้ความฝันของเดกุจนป่นปี้จึงทำให้เดกุนะครับเขาได้กลับบ้านไปทำลายข้าวของของออไมจนพังเละไปหมดและเดกุนะครับเขาเนี่ยก็ได้นึกถึงคำพูดของบาคุโกที่เคยบอกกับเขาไว้ว่าถ้าวอนอยากจะทำงานเป็นโปรฮีโร่ขนาดนั้นหรอก็วิธีที่จะทำสำเร็จสูงที่สุดมีอยู่นะคือเชื่อว่าชาติหน้าจะได้มีอัตลักษณ์เหมือนกับเขาแล้วทิ้งตัวดิ่งลงจากดาดฟ้าไงล่ะและคำพูดคำพูดนั้นของบาคุโกนะครับก็เลยทำให้ในตอนนี้เดกุเนี่ยเขาได้มายืนที่ดาดฟ้านะครับด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยวและในระหว่างที่เดกุเขากำลังสับสนกับตัวเองอยู่นะครับออฟอวันเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาที่ด้านหลังของเดกุนะครับแล้วก็ได้บอกกับเดกุว่าเศร้ามากเลยสินะทรมานใช่หรือเปล่าโลกนี้มันทำร้ายเธอจนไปต่อไม่ไหวแล้วสินะการไร้อัตลักษณ์มันเป็นความผิดบาปขนาดนั้นเลยเหรอถ้าไม่มีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันถึงเลยเหรอบนสังคมที่ผิดเพี้ยนแบบนั้นไม่คิดหรอว่ามันน่ารังเกียจขนาดไหนน่ะถ้าชีวิตนั้นของเธอคิดจะทิ้งไปแล้วหรอก็มากับฉันดีกว่าเธอน่ะสามารถเป็นได้ทุกสิ่งที่ฝันเพราะว่าฉันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะและภาพเหตุการณ์นะครับก็จะตัดสลับมาที่โรงเรียน ยู เอ ซึ่งในตอนนี้นะครับโรงเรียน ยู เอ เนี่ยก็จะโดนกลุ่ม villain บุกนะฮะโดยจะมีแกนนำคือชิการากิและบาคุโกในตอนนี้นะครับก็คือแบบเทพ มากๆเขาเนี่ยสามารถจัดการกับโนมุได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะทำเอาชิการากิเนี่ยยืนเหวอเลยนะครับและชิการากิเนี่ยเขาก็ได้พูดว่าถึงจะเป็นว่าที่ฮีโร่อันดับหนึ่งแต่ท่าทีนี่ไม่ต่างจากพวกเราเลยไม่ใช่หรอบาคุโกนะครับเขาก็ได้ตอบกับชิการากิไปว่าหนวกหูเฟ้ยไอตัวหน้าจิตตกแกเป็นตัวหัวหน้าสินะถ้าเชือดแกลงตรงนี้ทุกอย่างก็จบและในเวลานั้นเองนะครับก็ได้มีเงามืดนะครับโผล่ออกมาจากด้านหลังประตูแล้วก็ได้พูดกับชิการากิว่าโทมุระคุงดูเหมือนจะใช้เวลามากกว่าปกตินะนี่ก็ใกล้เวลาที่พวกโปฮีโร่จะเคลื่อนไหวแล้วและชิการากินะครับก็ได้ตอบกับชายคนนั้นไปว่าอ่าถึงเวลาแล้วเหรอเนี่ยแต่แผนของนายนี่มันสุดยอดไปเลยแค่ไม่กี่นาทีก็แทบจะเปลี่ยนเมืองนี้กลายเป็นทะเลเพลิงได้ในพริบตาและบาคุโกนะครับเขาเนี่ยก็ทำสีหน้าที่ตกใจมากๆเมื่อมองไปที่ชายคนนั้นแกไปทำอะไรตรงนั้นวะเดกุและชายคนนั้นนะครับก็คือเดกุนั่นเองโดยเดกุนะครับเขาก็ได้เดินออกมาแล้วก็ได้พูดกับบาคุโกไปว่าว่าไงคัดจังไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะและชิการากินะครับเขาเนี่ยก็ได้ถามเดกุไปว่ารู้จักด้วยเหรอเจ้านั่นน่ะเดกุเนี่ยก็ได้ตอบชิการากิไปว่าก็แค่คนที่เคยเป็นเพื่อนน่ะว่าแต่โทมุระคุงผมว่านายถอยก่อนดีกว่าอีกห้านาทีพวกโปฮีโร่จะมาถึงกันแล้วงั้นเหรอนายบอกแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้คุโรกิริเปิด gate คิดว่าจะยอมเหรอและเดกุนะครับก็ได้พุ่งตัวเข้ามาซัดไปที่ใบหน้าของบาคุโกแต่ว่าบาคุโกก็ไม่ยอมและกำลังจะสวนกลับแต่ว่าก็โดนเดกุเนี่ยจับทุ่มอัดพื้นนะครับและเดกุเนี่ยก็ได้บอกกับบาคุโกว่าไอ้นิสัยที่ชอบพุ่งใส่ไว้ก่อนนี่เดาออกง่ายเหมือนเดิมเลยนะแกทำไมทำไมน่ะเหรอฮะก็เอาแต่ถามแบบนี้กันทุกคนเลยว่าแต่นะคัดจังที่โรงเรียนเป็นไงบ้างล่ะ ยู เอ ที่ฝันน่ะคงสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะผมน่ะนะตั้งแต่ตอนนั้นมาก็พยายามเหมือนกันก็แหมเป็นฮีโร่ไม่ได้ก็ไม่ถึงกับตายนี่นาเพราะตอนนี้ผมได้เป็นคนที่มีสิทธิ์ครอบครองทุกสิ่งมันทำให้รู้สึกว่าเมื่อก่อนที่คิดจะเป็นฮีโร่น่ะมันน่าขำขนาดไหนและในระหว่างที่เดกุเขาพูดอยู่นะครับบาคุโกเนี่ยเขาก็ได้ดีดตัวเองนะครับออกมาจากเท้าเดกุและบาคุโกเนี่ยเขาก็ได้ถามเดกุไปว่านี่แกเป็นใครกันแน่เดกุเนี่ยก็ได้ถามกลับไปว่าฮะพูดอะไรนะคัดจังนี่ผมเองไงเดกุบาคุโกเนี่ยก็ตะโกนกลับไปนะครับว่าไม่ใช่แกไม่ใช่ไอเนิร์ดงั่งนั่นเจ้านั่นน่ะถึงมันจะปวกเปียกขนาดไหนถึงมันจะกระจอกยังไงก็เป็นไอเวรที่วิ่งตามความฝันของตัวเองอย่างสุดกำลังมาโดยตลอดเป็นไอตัวน่ารำคาญที่คอยขวางหูขวางตาแบบนั้นอยู่เสมอฉันน่ะรู้ดีต่อให้แกไม่มีพลังอะไรแกก็มักจะออกไปข้างหน้าเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเป็นไอ้งั่งที่ทำอะไรไม่ได้แต่กล้าหาญจนน่าหงุดหงิดเพราะแบบนั้นไงล่ะไอคนที่พูดว่าฮีโร่เป็นเรื่องน่าขำไม่ใช่เนิร์ดงั่งนั่นหรอกและหลังจากที่บาคุโกพูดจบลงนะครับเขาเนี่ยก็ได้ทำการพุ่งตัวเข้าไปหาเดกุและในระหว่างที่บาคุโกกำลังพุ่งไปเดกุเนี่ยเขาก็ได้คิดในใจว่านายไม่เข้าใจหรอกทั้งความอิจฉาทั้งความเศร้า ที่ได้แต่มองความฝันที่เป็นไปไม่ได้คนที่เกิดมามีพร้อมทุกอย่างเหมือนกับนายน่ะคนที่มีพร้อมทุกอย่างมาตั้งแต่เกิดอย่างนายน่ะคนที่มีอัตลักษณ์มาตั้งแต่เกิดอย่างนายน่ะจะมาเข้าใจอะไรผมและหลังจากที่เดกุพูดจบลงนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำการเข้าปะทะกันและเนื้อเรื่องนะครับก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องถ้าเกิดว่าเดกุเนี่ยเข้าสู่ด้านมืดก็คงจะมันน่าดูนะครับเหมือนกับนารูโตะกับซาสึเกะเลยก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแฟนเมดที่ผมหยิบขึ้นมาเล่าในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจของคนแต่งเรื่องด้วยนะครับเผื่อในอนาคตเนี่ยจะมีภาคต่อโอเคและสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ